ติดติด
เฮ้ยโฟกัสรีบพายเร็ว
ฟิล์มเราจะไปส่งขนมทันไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้อ่ะแต่ฝนใกล้ตกแล้วเนี่ย
เราจะไปกันไปไป
เร็ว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 
พี่ฟิล์มแล้วบ้านลูกค้าอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ย
โอ้ย โอ้พายไปก่อนพายไปก่อนพายไปก่อน
ไปไป
เร็ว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  โอ้ย
ไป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 แล้วโอ้ยฟิล์มไปเร็วๆสิพายุจะมาแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ย โอ้ย แป๊บหนึ่ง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 
โอ้ยมัน
อุ้ยเร็วโฟกัสเร็วเร็ว
โอ้ยฟิล์ม ทำไงเนี่ยพายุมาแล้ว
โอ้ยโฟกัสลมแรงมากเลย
โอ้โห โอ้ย
พายไปพายไป
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เร็ว เร็ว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 พายพายพาย ถึงว่านะเราเริ่มคุมไม่อยู่แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยขนมที่เราจะไปส่งมันมันอยู่ในทะเลหมดเลย โฟกัสอยู่ไหนอะ โฟกัสอยู่นู่นโฟกัสอยู่นู่น
เร็วๆเจ็บไปหมดไอ้
เฮ้ยโฟกัสเราจับขนมไว้ก่อน
ไอ้พายุพายุ
กันจับจับขนมไว้เราเราเราได้ลอยตัวกัน จับจับขนมไว้ จมอยู่ดีช่วยด้วยเดี๋ยวเอาใส่ตัวกันลอยได้ลอยโอ้ยแย่แล้วโฟกัสอย่างนี้เราจะไปส่งขนมยังไงอะ โอ้ยโฟกัส รีบขึ้นเรือก่อนดีกว่า
ไปสิ พี่มีปกกันเลย
โอ้ย
โอ้ยฟิล์มอะไรเนี่ยเรือล่มปั๊บพายุหยุดปุ๊บเลยอะ
จริงด้วยโฟกัสนี่มันแกล้งกันชัดเลยเนี่ย
นั่นสิงั้นโฟกัสว่านะเรารีบเก็บขนมก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปส่งลูกค้าไม่ทันนะพี่ฟิล์ม
แต่โฟกัสถึงว่าถ้าเกิดเราเก็บธรรมดาเนี่ยมันจะน่าเบื่อเรามาแข่งเก็บตามสีกันดีกว่าใครเอาสีอะไร
เอาสีส้ม
งั้นฟิล์มเอาสีเหลือง
หนึ่งสองสาม
ไป โอ้ยไหนๆก็เก็บแล้วขอเล่นสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวรับเดี๋ยวมีนับหนึ่งถึงสิบนะใครใครเก็บได้เยอะสุดชนะนะโฟกัสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่มีมีสามอันชนะแล้ว
เรามีสามอัน
เราเล่นโฟกัสเก็บเลยก็ได้โอ้โห เอา
เยอะกว่า
อืม
ทำไมเราต้องแยกเก็บเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ย
ทำไมเราต้องแยกเก็บด้วยเนี่ย
แป๊บนึงนะโฟกัสเราไปไหนกันแล้วเนี่ยฮะ อ๋อเอาเก็บเก็บเก็บฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนโอ้ยโอ้โหไม่ถึงเลยเนี่ยอันอย่างไกลเลยโอ้ยไม้พายก็หายอีกอือ
ไม่ไม่หายไปไหนแล้วพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้นู่น
ไม้พายหายแต่ดีนะที่ขนมไม่หาย
โอ้ โอ้ย
โอ้ยทำไมอันนั้นอยู่ไกลจังเลยเนี่ย
โอ้ย ไม่ถึงแล้วเนี่ยโฟกัส โอ้ยมันก็ไม่ถึงเหมือนกันโฟกัส
ถึงเลย
โอ้ยโฟกัสโอ้ย โฟกัสตกน้ำ
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีอะไรอยู่ในน้ำด้วยอะโฟกัส
นี่ช่วย
โฟกัสนะ โฟกัสมาโฟกัสมาเฮ้ยโฟกัสตัวอะไรอ่ะรีบขึ้นมาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ กัดปลาวาฬขึ้นมาเร็ว
พี่ฟิล์มนี่มัน
มันจะกินกันแล้วมันจะกินกันแล้ว
วานน้ำเงินนี่โอ้ย พี่ฟิล์ม
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนวานตัวเนี้ยจะเป็นมิตรเลยนะพี่ฟิล์ม
จริงเหรอระวังนะโฟกัส
จับได้ไหมขาจับหน่อยอยู่นิ่งๆนะกระโดดปุ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย หยุด
จับให้ด้วย
โอ้โห
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเก่งเลยเฮ้ยพี่ฟิล์มดูตาเขาสิไหนๆมาแล้วช่วยเราเอาขึ้นเรือหน่อยได้ไหมอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
โอเค
มามากันมา มา
จะหอมแก้มแล้วสิแล้วเขิน
เร็วเร็วมากันมา สามสองหุย
อุ้ยขอบใจมากเลยนะวาน
เกือบไปแล้วโฟกัส ไปโฟกัสฟิล์มว่าเรารีบเก็บขนมอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบไปกันดีกว่า
วานไปแล้วว่า
อุ้ยไม่เป็นไรเขามาช่วยเราโฟกัสเรามาเก็บขนมแล้วก็รีบไปกันดีกว่า
แต่เมื่อกี้ก็น่ารักดีนะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้พี่ฟิล์มเก็บเลยเก็บเลยเมื่อกี้โฟกัสตกน้ำไม่ไหว
เอาไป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  โอ้ยเอาเก็บเก็บ
อะไรพี่ฟิล์ม
ไป โอ้ย
โอ้ยพี่ฟิล์มถนัดไหมเนี่ย
ขนาดนี้โอ้ย
พี่ฟิล์ม
โอ้ ตกเรือโอ้โหโฟกัสผลักมีหมดเนี่ย โอ้ย
พี่ฟิล์มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีตัวอะไรใต้น้ำด้วยอ่ะ
ไปช่วยนะ
อ๋อ วานไงโฟกัสวานมาช่วยปีรอบเนี้ย
เออแต่วานสีมันดูแปลกๆนะเลย
อันนี้ก็เป็นขนม ทำไมอะก็วานจะมาช่วยเราไม่ใช่เหรอ
มันมีวานสีเขียวด้วยเหรอ
วานสีเขียว หายากหรือเปล่าโฟกัสอาจจะเป็นวานหายากก็ได้นะทุกคน
เออ
จระเข้อย่า เราจะไม่ยอมถูกกิน ไม่ต้องห่วงโฟกัส เออ เออ เออ
ตายแล้วมั้ง จระเข้
เออ
พี่ฟิล์มจระเข้พี่ฟิล์ม โอ้ยพี่ฟิล์ม พอแล้ว
เออเออ อ้า อ้ากัดแขนอ้ากัดแขนกัดแขน เออเออ เอาไปเลยกับโฟกัสไปไป เอา เราต้องเราต้องให้มันมึนก่อนเราต้องให้มันมึนก่อน ไปสู่ความว่างว่างมันไกลโพ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนกินละโอ้ยแขนที่โดนกัดจะเป็นซอมบี้ไหมเนี่ย โอ้ยเจ็บโฟกัสโอ้ยเกือบไปแล้วเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โฟกัสว่านะเรากลับบ้านก่อนดีกว่าก่อนที่จะมีสัตว์แบบว่า
ไปดีกว่าทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปเร็วโฟกัสไปเร็วโอ้ยมันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วอย่าอย่า เฮ้ยนี่ ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดถึงความในใจที่มีต่อเธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน so much thank you very so much thank you very so much oh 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 so จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่าๆกับกลายเป็นเป็นสดใสเป็นไปเป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you.